นี่มาส่งมอบอาคารเรียบร้อยนะครับ อาคาร หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร เป็นโรงจอด รถแมคโครรถไถนะครับผม เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับ สวยงาม มาตรฐานวิศวกรรมนะครับ ใครสนใจผมสร้างโกดังโรงงานนะครับ โทรมาได้เลยครับ หรือพี่บ้าน ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง ทำที่แอดตามใต้ลิงก์นี้นะครับผม ไปดูกันครับว่าเสร็จแล้วได้อะไรกันบ้าง
นี่คือโกดัง หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรที่เราติดตั้งโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอาคารขนาดหน้ากว้างที่เราเห็นนี่คือ ยี่สิบ เมตรนะ ลึกเข้าไป แปดสิบ เมตร สูงด้านหน้าหัวเสาอยู่ที่ แปด เมตร และก็ด้านหลังอยู่ที่ หก เมตร มี หลังคาระบบคลิกล็อก รางระบายน้ำ และมีผนังข้างปิดโครงทัดอีกนิดหนึ่ง ตัวฐานรากลูกค้าเป็นคนทำเองนะครับผมเป็นคนแฟบโครงสร้างเสา มาเชื่อมกับเพลทเดิมที่ลูกค้ามีเอาไว้ จริงๆลูกค้าก็เป็นผู้รับเหมาโครงสร้างเหมือนกันนะครับ แต่เขาใช้บริการของเราเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นโรงงาน Prefab ก็คือเราผลิตชิ้นส่วนเสาโครงหลังคาพวกแปเนี่ยมาจากโรงงานทั้งหมด และมาติดตั้งทำให้ได้งานที่รวดเร็วแข็งแรงนะครับ ตรงตามเวลาที่กำหนดที่สำคัญอยู่ในราคาที่ลูกค้าตั้งบัตเจ็ตเอาไว้ มาดูภาพรวมของวัสดุของอาคารหลังนี้กันนะครับ อาคารหลังนี้เนี่ยประกอบไปด้วยโครงสร้างเสาซึ่งเป็นเสา wide flange ส่วนโครงทัดหลังคาเนี่ยเป็นเหล็กกล่องกัลวาไนซ์เราเอามาทำการเชื่อมเป็นโครงทัด ยื่นหน้ายื่นหลังอย่างละสองเมตร เรื่องขนาดของเสาหรือขนาดของโครงหลังคาทุกท่านไปดูคลิปก่อนหน้าได้ ตัวหลังคาเนี่ยเราออกแบบให้รับโหลดอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตร ดังนั้นเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะวางโซลาร์เซลล์หรืออื่นๆได้เพิ่มเติมในอนาคตโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลย หรือถ้าท่านใดสนใจให้เราผลิตโครงสร้างแล้วจะไปติดตั้งเองก็ทำได้เช่นกันนะครับ
นี่คืออาคาร หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะตารางเมตรนะครับ ใช้เวลาการติดตั้งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ วันนะครับ หักฝนหักนู่นหักนี่ก็สัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับผม เรียบร้อยครับ มาตรฐานแข็งแรงวิศวกรรม รับประกันโครงสร้าง สิบ ปี รั่วซึม สาม ปีด้วยหลังคาระบบคลิปล็อกนะครับ ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานโทรมาได้เลย ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง ทำที่ไลน์แอด HappyMeebaan ตามใต้ลิงก์นี้นะครับผม แล้วเจอกันหลังต่อไปหลังนี้ไปแล้วครับ move on ไปต่อ สวัสดีครับ